มาเหนือดวง หนุ่มใหญ่โชว์ถูกเลข 999997 รวยหวย 10 ใบ รับ 60 ล้านบาท เมื่อวันที่ 1 กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 กันยายน 2563 โดยรางวัลที่ 1 สร้างความฮือฮาอย่างมาก เพราะออกหมายเลข 999997 ซึ่งเป็นเลขที่ไม่ได้เห็นออกกันบ่อยๆ ล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กนายแป้นครับ โพสต์ภาพถูกหวยรางวัลที่ 1 ถึง 10 ใบ เป็นเงินถึง 60 ล้านบาท พร้อมแคปชั่นว่า ดีใจแดกน้องรักถูกรางวัลที่ 1 10 ใบครับ หลังจากนั้นไม่นานมีผู้แชร์ภาพดังกล่าวไปนับหมื่นครั้ง และมีผู้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับเศรษฐีคนใหม่จำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ